เห็นนี่ยังบ่ค่ะเพื่อนๆ สัตว์น้อยน่ารักของใครบางคน แต่ว่าบางคนก็ไม่ได้ชอบเด้อ อย่างสาวอิ๋วนี่ก็ไม่ได้ชอบ ขนลุกอยู่เด้อค่ะ แต่ว่ากระทายไม่เบิ่งค่ะ สมพ่อแม่ใบมันแรงค่ะเพื่อนๆ ว้ายขนลุกค่ะ ถ่ายไปขนลุกไปเพื่อนๆ ถ่ายไปขนลุกไปเด้อค่ะเด้อ สัตว์น้อยผู้น่าสงสารของใครบางคน อันนี้สีเขียวเพื่อนๆ มีอีกสีค่ะ พาไปดู ต้นเดียวได้นี่ อีกหนึ่งตัวอยู่นี่ค่ะ อีกหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้ โอ้ขนลุก ขนลุก ขนลุก ว้าย ผู้ใดมักก็มักเลยเด้อ ผู้ใดบ่ย่านก็บ่ย่าน แต่สาวอิ๋วย่านขนลุก อันนี้ใช้วิธีการซูมเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ถ่ายใกล้เด้อ ซูมเอาเด้อค่ะเด้อ ซูมเอาค่ะ ซูมเอา ไม่ได้ถ่ายใกล้นะคะ กลัวค่ะ ซูมเอาค่ะ ซูมเอา โอ้โห ตัวบักใหญ่ เดี๋ยวกลับปัด เดี๋ยวมันกินค่ะ มันได้เห็นบ่ เห็นมันกินบ่เพื่อนๆ คือบ่โฟกัสว่ะ เห็นบ่ค่ะ เห็นมันกินบ่ค่ะ สมพอใบมันแหบแล้วแม่ กินไปขี่ไปพ่อเพื่อนๆพุ่นน่ะ โอ้ย กินไปเจ้า แซ่บบ่ แซ่บบ่